อืม
ท่วมนาข้าวของชาวบ้านเพิ่งจะปักดำไปได้แค่สิบเอาตั้ง สี่พัน ไร่
ค่ะ
ชาวบ้านก็กลัวอะไรวะกลัวว่าต้นข้าวสุดท้ายจะเน่าตาย
อืม เนี่ยแล้วบอกว่าต่อให้หลังจากนี้ไม่มีฝนเติมนะ
อืม
แต่ก็ต้องใช้เวลาถึง สิบห้า วัน
ครับ
ระดับน้ำถึงจะลด ข้าวเดิมเนี่ย
นี่
ตายแล้วเน่าหมดแล้วจะหว่านใหม่ก็ไม่รอดเหมือนกันค่ะ
ไม่รอดแล้วไม่รอด
คือว่าตกหนักบ่ครับปีนี้ครับ
ครับนักแหละปีนี้
หนักเนาะ
ครับนัก
อ๋อ
ในรอบในรอบยี่สิบปี
ครับ
ท่วมแต่เฮาวันแต่หัวปีมันก็ท่วมแล้วมันก็ก็พอได้กินอยู่
ครับแต่
ถ้าเฮาดำลาก็เรียบร้อยเลยเพิ่งดำแล้ว
ครับ
ดำแล้วน้ำก็ท่วมเลย
ท่วมแล้ว
ครับเสียหายดำ
ถ้าเกิด ประมาณอาทิตย์นึงนี่น่าสิเสียหายเลยเนาะ
ครับเสียหายละอาทิตย์หนึ่ง
แต่ถ้าดำใหม่ก็คือลอยเลย
ถ้าดำไหม้อะไรนี่นะดำไหม้ก็เสียหายก็เปื่อยแล้ว
อ๋อ ลอยเลยเนาะ
ลอยเลย
โอ้นี่คือต้องให้กำลังใจเลยนะไม่รู้จะทำยังไงเพราะข้าวมันตายไปแล้วคุณผู้ชมอีกจุดหนึ่งนะครับที่บ้านปากบังในพื้นที่หมู่สองตำบลพิมานอำเภอนาแก
น่าเห็นใจค่ะ โอ้ไม่ต่างกันเลยอ่ะดูสิ
เสี่ยงเหมือนกันและนี่เห็นนะเห็นไหมข้างๆเนี่ยก็คือทำพนังขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับตอนนี้
ค่ะ อืม น้ำเข้าไปแล้ว
มันเกิดความเสี่ยงก็คือว่าแม่น้ำสองสายก็คือลำน้ำบังกับลำน้ำก่ำน้ำมันสูงขึ้น
ค่ะ
แล้วบางส่วนเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไหลเข้าที่นาของชาวบ้านเกือบห้าร้อยไร่ละ
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อบต.พิมานก็ประสานหน่วยงานผู้นำชุมชนเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากว่าจะกลัวว่าถ้าย้อนไปเมื่อปี หกสิบ น่ะตอนน้ำหมู่บ้านปากบังเป็นเกาะกลางน้ำนานอยู่สองเดือน
อืม
กว่าน้ำมันจะลดนะฮะ
ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเร่งระบายน้ำลงสู่น้ำโขงด้วย